สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนคุยเรื่องเงินที่ฟังดูง่าย แต่กลายเป็นเรื่องอ่อนไหวที่สุดในความรักนะคะ หลายคนสงสัยว่า
ทำไมแค่จะพูดเรื่องเงินกับแฟน ถึงมักจะรู้สึกอึดอัด ไม่กล้าพูด กังวลว่าเขาจะคิดไม่ตรงกัน หรือเข้าใจผิดว่าเรากดดัน ปัญหาพวกนี้บางทีมันอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็กค่ะ โดยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เราโตมา บางบ้านคนในครอบครัวไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินกันตรงๆ อาจจะด้วยสถานภาพทางการเงินของครอบครัว หรือทัศนคติที่ผู้ใหญ่ในบ้านมีความคิดต่อเรื่องเงินในรูปแบบต่างๆ เช่น บางบ้านไม่กล้าบอกลูกว่ามีหนี้สิน บางบ้านกลัวลูกรู้ว่ามีเงิน เดี๋ยวจะไม่รู้จักประหยัด เป็นต้นนะคะ จากงานวิจัยของแอชลีย์ เลบารอน และทีมจากมหาวิทยาลัยยูทาห์ 2020 พบว่าเด็กที่เติบโตในครอบครัวที่พูดคุยเรื่องการเงินอย่างเปิดเผย มีแนวโน้มจะจัดการการเงินได้ดี มีวินัยและกล้าสื่อสารเรื่องเงินกับคนรักมากขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้น ถ้าบ้านไหนหลีกเลี่ยงการพูดคุยกันเรื่องเงิน อย่างถูกต้องและเข้าใจกัน ลูกมักเติบโตมาแบบขาดความเข้าใจหรือไม่กล้าพูดถึงเรื่องการเงินที่แท้จริง เพราะรู้สึกไม่คุ้นเคย หรือสร้างความรู้สึกอึดอัดค่ะ ลองมาฟังเคสนี้กันค่ะ เคสแรกนะคะ เบล ลูกสาวบ้านคนรวย ที่รู้สึกผิดทุกครั้งเวลาใช้เงินต่อหน้าแฟน เบลโตมาในบ้านที่พ่อแม่มีฐานะดีมาก แต่ทุกครั้งที่ใช้เงิน แม่จะพูดเสมอว่า อย่าไปพูดกับใครนะว่าเราซื้ออะไร อย่าไปอวดคนอื่น มันจะดูขี้อวด เราไม่จำเป็นต้องอวดรวย โตมาวันนี้เบลหาเงินเองได้ดี แต่เวลาจะซื้อของแพงหรือจะชวนแฟนไปเที่ยว เธอกลับรู้สึกว่า ถ้าพูดเรื่องเงินมากไป จะทำให้เขารู้สึกว่าเราข่มเขาหรือเปล่า เธอเลยเลือกเก็บเงียบทุกอย่าง แถมที่ใจจริง อยากชวนกันวางแผน อยากแชร์ความฝัน นี่คือผลของการโตมากับบ้านที่มีเงิน แต่ห้ามพูดเรื่องเงิน มันทำให้เบลไม่รู้จะพูดเรื่องวางแผนการเงินกับแฟนอย่างไรดี ทำให้ต้องเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ค่ะ ซึ่งก็ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตคู่เลยค่ะ เพราะแทนที่จะได้แชร์ความคิดเห็น และร่วมกันวางแผนการเงินในอนาคตให้ดียิ่งขึ้น กลับต้องมาคอยกังวลจนไม่กล้าพูด และอาจจะสร้างปัญหาได้ในอนาคตค่ะ
เคสที่ 2 เจ โตมากับบ้านที่มีหนี้ จึงทำให้เขาไม่เคยไว้ใจการใช้เงินของใครเลย เจเป็นคนระวังตัวเรื่องเงินมากค่ะ เพราะตอนเด็กเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องหนี้แทบทุกวัน แล้วชีวิตครอบครัวลำบากมาก ต้องทำงานหนักหาเงินใช้หนี้ เพราะฉะนั้นการมีหนี้สินคือแหล่งกำเนิดความเครียดในบ้านค่ะ เลยไม่แปลกที่พอเจโตขึ้นมา เจจะกลายเป็นคนขี้ระแวงเรื่องการใช้เงิน ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของแฟน เวลาคบใคร เขาจึงระวังตัวในเรื่องการใช้เงิน ประหยัดมากจนคนรอบข้างรู้สึกกลัวการใช้เงินไปด้วย เรียกได้ว่าไม่กล้ากระดิกตัวใช้เงินกันเลยทีเดียวค่ะ เจได้แต่คิดว่าต้องเก็บเงินไว้อย่าใช้เงิน เพราะเข็ดกับชีวิตวัยเด็กที่ครอบครัวมีหนี้สิน เจบอกว่า ถ้าพูดเรื่องเก็บเงินกับแฟน แล้วมักจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน เพราะแฟนมีความคิดว่าเจประหยัดจนมากเกินไป เห็นได้ชัดเลยค่ะว่า การโตมากับบ้านที่ล้มเหลวเรื่องการเงิน แล้วไม่เคยอธิบายให้คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งลูกฟังว่าเกิดจากสาเหตุอะไร จึงทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตมาบนความหวาดกลัวแบบไม่มีเหตุผล ขาดความยืดหยุ่นในการใช้จ่าย และเป็นทุกข์กับการหวาดระแวงเรื่องเงินตลอดเวลา และเคสที่ 3 ฝ้าย ฝ้ายหาเงินได้เยอะกว่าแฟนมาก แล้วไม่กล้าพูดเรื่องเป้าหมายในอนาคต ฝ้ายทำงานในสายเทค รายได้ต่อเดือนมากกว่าแฟนเกือบ 3 เท่า แต่เวลาจะพูดเรื่องวางแผนอนาคต เช่น ซื้อบ้าน วางเงินลงทุน เธอกลับเลือกเงียบ เพราะอะไร เธอเล่าแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้อยากอวดรายได้ แต่แค่ไม่รู้จะพูดอย่างไรให้เขาไม่รู้สึกด้อย เพราะทุกครั้งที่พูดเรื่องการเงิน แฟนของฝ้ายมักจะเปลี่ยนเรื่องหรือแซวว่า คนรวยเขาคิดกันแบบนี้สินะ ทั้งที่จริงฝ้ายแค่อยากให้มีเป้าหมายร่วมกัน พอเป็นแบบนี้บ่อยๆเข้า จึงเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องเงินอีก แต่สุดท้ายเธอก็เลือกอยู่แบบแยกกันใช้เงิน ไม่วางแผนรวมกันเลย จากทั้ง 3 เคสจะเห็นเลยว่า บ้านที่เราโตมาไม่ได้สอนแค่วิธีจัดการเงิน แต่ยังฝังวิธีคิด ความกลัว การแก้ปัญหา เวลาเผชิญเรื่องเงินในความสัมพันธ์ด้วยค่ะ จากหนังสือ Money Scripts โดยดร. Brad Klontz เขาอธิบายว่า คนเรามักมีบทในใจเรื่องเงิน หรือ Money Beliefs ซึ่งมักมาจากพ่อแม่และสิ่งแวดล้อมตอนเด็ก บทในใจเหล่านี้ตัวอย่างนะคะ เช่น พูดเรื่องเงินคือเรื่องน่าอาย ใครมีเงินมากกว่าคือคนควบคุม รักแท้ไม่ต้องพูดเรื่องเงิน ซึ่งหลายครั้งบทเหล่านี้ทำให้เราพูดความจริงเรื่องเงินไม่ได้ ทั้งที่เงินคือรากของการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ แล้วเราจะแก้ยังไงดี ง่ายค่ะ ก็เขียนบทใหม่ให้ตัวเอง ลองตั้งบทใหม่ค่ะ เช่น จากพูดเรื่องเงินคือคนโลภ เปลี่ยนเป็นพูดเรื่องเงินคือความรับผิดชอบต่ออนาคต สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คุยกับแฟน อาจเริ่มจากบทสนทนาที่เรียบง่าย เช่น ถ้าเราจะไปเที่ยวด้วยกัน เราควรแบ่งเงินกันยังไงดีนะ อย่าพูดตอนอารมณ์หงุดหงิด แต่พูดคุยตอนที่อารมณ์ดี ผ่อนคลายค่ะ เชื่อว่าเงินไม่ใช่เรื่องของใครเหนือกว่าใคร แต่เป็นเรื่องของเราจะเดินไปด้วยกันอย่างไรต่างหากค่ะ สุดท้ายอยากฝากไว้ว่า ความรักที่ดีไม่ใช่แค่เข้าใจกันในวันดีๆ แต่คือการเข้าใจและจัดการเรื่องที่คุยยากที่สุดด้วยกันให้ได้ และหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือเงินค่ะ ถ้าชอบบทความแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ หรือถ้าอยากฟังบทความจิตวิทยาเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ